เมืองบ้านเราเนี่ยนะ วันนี้เป็นการออกแบบการเมืองที่แย่ที่สุด
ออกแบบการเมืองกติกา
กติกาออกแบบการเมืองแย่ที่สุด
ตั้งแต่รัฐธรรมนูญมาเลย
ตั้งแต่ทหารปฏิวัติมานี่แหละ
ครับ
ก็ เวลาเขาเขียนรัฐธรรมนูญเขาเห็นหน้าผมอยู่ เขาพยายามจะกันผมในทุกรูปแบบ
เออ
กันจนผลสุดท้ายบ้านเมืองมีปัญหา
อ๋อมาจากมาจากคิดแบบนี้
คือ การเมืองแบบเบี้ยหัวแตกเนี่ยพรรคเล็กพรรคน้อยเยอะแยะเนี่ยมันทำงานยาก
อ่า
ครับ
ไม่เหมือนตอนที่สมัยผมเป็น
อันนั้นมันพรึบเดียว
นายกใหม่ๆ
ไทยรักไทย
แก้ปัญหาต้มยำกุ้งปุ๊บจบเรียบร้อยง่ายมาก
อ่า ครับ
เพราะเสียงมัน
ข้าราชการ ทำทำตาม นโยบายรัฐบาลเต็มที่
ไม่มีระบบสัมปทาน
นี่
ไม่มี
กระทรวง
ไม่มี
ไม่มีระบบ
ครับ
อ่าไม่มีสัมปทานกระทรวงพอมาถึงตอนนี้
สัมปทานกระทรวง
มัน มันแย่ละ
อืม
คือผลสุดท้ายบางทีเราเจอบางคนเนี่ยให้ไปบริหารกระทรวงเขาไปทำธุรการกับธุรกิจนะ
เออ
คือคืออะไรครับธุรการกับธุรกิจ
ธุรการ
ธุรการก็ แต่งตั้งโยกย้ายจัดสรรงบประมาณ
ครับ ธุรกิจ
ธุรกิจก็วางไข่ออกไข่
วางไข่ออกไข่
ไปเก็บใคร
ไม่เข้าใจ
เก็บไข่
เก็บ